สวัสดีครับ วันนี้พี่ถังเงินมาเที่ยวทะเลครับ นอนอยู่ริมทะเลไม่ยอมไปไหนเลยครับ นี่นอนอยู่ริมทะเลไม่ยอมไปไหนเลย พี่ถังเงินชอบทะเลใช่ไหม พี่ถังเงินชอบทะเลใช่ไหมครับ พี่ถังเงินชอบทะเลไม่ยอมไปไหนเลยครับ ถังเงินครับ เนี่ย เดี๋ยวให้ดูทะเลเนาะ ทะเลที่พี่ถังเงินมาเที่ยวนะครับ อันนี้พี่ถังอ๋อไม่ใช่นี่ พี่กัปตันอันนั้นน้องเจ้าคุณ ส่วนนี้พี่ถังเงินนะครับ มานอนดูทะเล ชิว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  สวัสดีครับ พี่ถังเงิน พี่ถังเงินตามมานี่มา ตามมานี่แล้วมานี่แล้ว พี่ถังเงินมาเที่ยวทะเลนะครับ ตามมาตามมาเร็วๆพี่ถังเงินตามมา เมื่อกี้ลิงลงมาจากต้นไม้ เกือบจะมาอุ้มเอาถังเงินไปแล้วไหมล่ะ แต่ถังเงินเก่งนะถังเงินเห่าไล่ลิงไป ลิงวิ่งหางจุกตูดเลย ใช่ไหมครับ ได้ไหมครับ มานี่มาตามมา ตามมาเร็ว พี่ถังมาตามมา วันนี้พี่ถังเงินมาเที่ยวทะเลนะครับ ทะเลสวยน้ำใสอยู่ที่หาดนางรำนางรอง แถวสัตหีบชลบุรีนะครับ สวยมากนี่ครับ วิวตอนเย็นๆบรรยากาศดีนะครับ หาดทรายขาว แล้วก็ที่สำคัญมีหมาด้วย หาดนี้เขาไม่ห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้านะครับ เข้าได้ ถ้าใครอยากจะพาลูกๆมานะ ที่เลี้ยงหมาด้วยกันเนี่ย เลี้ยงแมวก็ได้นะ ใครที่มีสัตว์เลี้ยงจะพาเข้ามาเข้าได้ครับ แต่ว่าเขตที่เป็นเขตของทหาร เขาไม่ให้เข้า เขามีหาดนางรำหาดนางรองนี่แหละ ที่ เขาให้เข้าได้ ขับวนอยู่สามหาดกว่าจะได้เข้า เพราะมีไอหมาหน้าย่นตัวนี้ โอเคชอบไหม ชอบไหมครับ บาย